บางครั้งข่าวคราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็เต็มไปด้วยความคลุมเครือและความเข้าใจผิดกันได้ง่าย โดยเฉพาะเมื่อเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์และความคาดหวังของแต่ละฝ่าย ซึ่งในกรณีของกัมพูชาและไทย ก็มีประเด็นที่กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ไม่น้อยอย่างล่าสุดสีหศักดิ์ ชัยสกุลได้ออกมาชี้แจงในประเด็นของข่าวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการเจรจาและข้อเสนอของกัมพูชา ซึ่งหลายคนอาจเข้าใจผิดว่ากัมพูชามีข้อเรียกร้องหรือเงื่อนไขที่เป็นข้อผูกมัดมากมาย แต่ความจริงแล้วคืออะไร และทำไมถึงต้องระวังในเรื่องการนำเสนอข่าวให้เป็นกลางและไม่สร้างความได้เปรียบเสียเปรียบกันในทางการเจรจา สีหศักดิ์ยืนยันว่าข่าวที่ออกมาเกี่ยวกับข้อเสนอ 9 ข้อของกัมพูชาในระหว่างการเจรจาในนครนิวยอร์กไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด เพราะฝ่ายกัมพูชาไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องเงื่อนไขหรือข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นจุดประสงค์ของการเจรจาในครั้งนี้คือเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาและสร้างความเข้าใจร่วมกันเช่นเดียวกับเป้าหมายหลักในการเดินหน้าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการปล่อยตัวเชลยศึกและการแก้ไขปัญหาสำคัญอื่นๆ นายสีหศักดิ์ยังได้เน้นย้ำว่า4หัวข้อหลักที่พูดคุยกันนั้นประกอบด้วย 1. การลดการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักจากพื้นที่ชายแดนไปยังที่เดิม 2. การเก็บกู้และทำลายทุ่นระเบิดที่เป็นอันตรายต่อทหารไทย 3. การปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งเป็นประเด็นที่ทุกฝ่ายให้ความสนใจในปัจจุบันและ 4. การแก้ไขปัญหาการบุกรุกเข้ามาในเขตแดนไทย ทั้งนี้ยังได้กล่าวถึงความจำเป็นในการหารือในระดับ GBC เพื่อวางแผนและดำเนินการตามแนวทางที่ตกลงกันไว้ให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปนั่นคือการเจรจาในระดับนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามข้อเสนอที่ประกาศออกมาอย่างแจ่มแจ้งเสียทีเดียว แต่เป็นขั้นตอนที่สำคัญในการสร้างความเข้าใจและความไว้ใจระหว่างกัน ซึ่งอาจนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในระยะยาวได้มากขึ้น แต่คำถามที่น่าสนใจคือแล้ว เราจะเชื่อใจข้อมูลที่ออกมาในข่าวสารเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน แล้วข่าวไหนที่ควรจะเชื่อถือและข่าวไหนที่ควรจะสงสัย แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับการเจรจาและข่าวสารในระดับนี้ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลยครับ